แล้วทำไมไม่ตายล่ะ เออ
Let me show you my true colors.
อืม เฮ้ย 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 มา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 โกงจัดที่ซี่หัวร้อนมาไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ กดแล้วเพิ่ม damage อย่างเงี้ยหรอ หัวร้อนมันทำอะไรได้ วิ่งเร็วเหรอ เพิ่มสร้างสถานะ อ๋อ อืม คือไม่โดน ซี ซี กดปุ๊บได้เลยปูนเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แรงกว่าเดิม เออว่ะ เชี่ยน่าสนใจนะ น่าสนใจ น่าสนใจ มันฮิวตัวเองได้นิดหน่อย อืม พิกซี่หัวร้อน เจอกับ Allain ดูดเลือด ดูสิ
I splashed my art on the graffiti wall.
เกิดเป็น ARASTi มันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ไอ ดี ลองหรือเปล่า ไอ ดี หลักเขาอาจจะเม็ดส้ม อ๋อ เออว่ะ ต้องใช่แน่ๆเลย ไม่งั้นเขาเอาคิกซี่หัว เออ มาดิเฮียมา ปาดเลย กูให้ปาดเลย แม่งปาดกูอยู่นั่นแหละ แค่นั้นแหละ อารัมฟิกหรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเค นายก็เห็นเหมือนเรานี่ อุ๊ย อุ๊ย เหลือสิบเปอร์ เหลือสิบเปอร์ เหลือสิบเปอร์
My design is practical and appropriate for the theme.
อืม เน้นๆนะ
Yeah! I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
Dragon and Slayer have appeared.
It does? This light, Thank you.
Beware of the brush.
Watch out for the paint! A signature just for you!
แล้วทำไมไม่ตายล่ะ เออ
Full stomach, I can paint all day!
เชี่ยคิกซี่คนนี้เล่นเป็นจริงใจ ใจจริง รักจริง รักเดียว ไม่ว่าเขาจะเอา spell อะไรมา เขาเล่นดี มานาหมด ได้เพื่อน ทำไมภาพไม่ค่อยชัดตอนบวก เออเนาะ ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวอะ ตอนต้น stream เป็นไหม ไม่เป็นเนาะ มันเพิ่งมาเป็นใช่ไหม ลองเสียบสายใหม่ไหม มีไฟเกิดขึ้นครับ
Let me show you my true colors! Watch out for the paint!
Double kill. Shut down.
Latte art? These baristas are really impressive!
ร่างไถยาวเลยนะ เออ
Let me show you my true colors! Flash! Retreat!
อืม
Dragon has been defeated. I can paint all day!
เฮ้ย เฮ้ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย แบบนี้เลย ฉากนี้เลย
Kill.
แต่แค่เพิ่มมาตัวนึง ไม่ต้องดูแล้วมั้ง replay ดูฉากสดไปเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อยู่ในช่วงเลือดเท่านี้ฆ่าไบร์ทได้ไหม จังหวะนี้นะครับเราจะมายืนดักไบร์ทอยู่ตรงนี้นะ
Did you see Butterfly?
ครับผมให้เรากั้น
She's the D J that's dressed up as a gray wolf.
หายใจไว้หนึ่ง วินะครับแล้วไบร์ทจะไปเข้าตรงกลางนะครับ ไม่รู้เราจะดักทำเหี้ยอะไรเหมือนกันนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
Watch out for the paint!
ปุ๊บเราจะมุดกลับมาตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาหลอดจะเดินตัดมานะครับ
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
ให้เราเปิดเขาด้วย skill สองก่อนนะครับ แต่ทีนี้เขาก็จะ เริ่มว้าวุ่นนะแต่ถ้าเขาเดินกลับขึ้นไป
Ultimate.
It does? Thank
An
ก็ทำอะไรไม่ได้
you.
enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
รู้สึกเหมือนตอนนี้ทุกคนเริ่มไม่ได้มาอยู่กับผมแล้ว
Enemy has been defeated.
ผมนั้นก็เหงา อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นผมจะเล่นลึกกว่าเดิมนะครับ
Gotcha!
ไม่งั้นไม่ได้ไฟท์แน่ ดูทรงแล้ว
Watch out for the paint!
Your team has destroyed a tower.
ผู้หากิน ผู้หากิน ผู้หากิน
An enemy has been defeated.
Wow! Puppy latte art! These baristas are really impressive!
แต่ชเวทันเดอร์ตีป้อมแรงมากนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แรงมาก ผมว่าทารอนอาจจะไม่ติดกับป้อม แต่ชเวทันเดอร์ติด แรงมากชเวทันเดอร์ ผมไม่รู้ว่าทารอนติดไหม ไม่เคยดูแบบจริงๆจังๆ แต่ชเวทันเดอร์นี่ตัว กินป้อมเลยนะ
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ต้องมีคนมา
Dragon and Slayer have evolved.
นับหนึ่งสองสามคือตาย
Cannoneers have spawned.
แข็งใจไว้ หนึ่ง สอง
Ultimate.
สองนานอยู่
On a full stomach, I can paint all day.
Slayer has been defeated.
นั่นเนี่ย ไม่นะ
Dark Slayer has been summoned.
แกมาตันฉันอย่างนี้ได้ยังไง ใจเสียอยู่นะ damage เวอร์เกินเฮ้ยแรงโยเซตเวทอะจริงๆก็อยากฆ่าไวโอนะ แต่ว่าน่าจะตายด้วย ก็เลยไม่เอาดีกว่า
Did you see Butterfly?
วันที่เจ้าหนู ทดลอง
She's the D J that straight
ทำไมแกถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะให้โอกาส นาย วิ่งหนี ศูนย์วิ แกหมด เวลาแล้ว
Let me show you my true colors! Power returns. This will stain.
มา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 
Your team has destroyed a tower.
Beware of the brush.
Onslaught. An ally has been defeated.
โกง จัด โกงอะไร เอาอะไรมาโกง ลองเล่นดู จริง ต้องลองไปเล่นครับ ขายคอร์สตัว
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
ละคร
It does? Thank you.
เล่นไม่เป็นช่อง ARASTi สอนดีครับ สอน
Slash! You notice the
โดนผมแค่นั้นแหละ
logo?
Holy Dragon has been defeated.
On a full stomach, I can paint all
Amazing!
โดนกูหมดอ่ะ
This life
กูเต็มระบบอ่ะแค่นั้นแหละ
through.
มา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 เราต้องแบบกดหมดไม่สนลูกใครแล้วมันจะรู้สึกแบบเชี่ยดูดิแม่งโกง
My blades are enough to take you on.
มาก อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
An ally has been defeated.
เชื่อผม
An ally has been defeated.
มุกนี้ได้ตลอด
Wow, puppy latte art. These baristas are really impressive.
นั่นสิอุ้ยชื่อคุณคุณอุ้ยเม็ดส้มเหรอเปล่าครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ทีพี่เขาอ่าที่ออกช่องกิจไง
I splashed my art on the graffiti wall.
เปล่า
Come check it out.
ใช่ ครับ โอ้มันจะคุบคุบอะไรนักหนาพิมพ์ใช่ครับก็ใช่ครับสิอีถือว่าดังอยู่อันนี้ถือว่าดังอยู่ได้อยู่มาแล้วแล้วทีมชง
This will stain.
ผมก็ชื่นใจเลย
Watch out for the paint. Yeah!
เฮ้ยชื่นใจวะน้ำตาจะไหลคนดังนะจีนได้ฮาอยู่ได้ฮาอยู่
My design is practical and appropriate.
ปึ๊บ
Let me show you my true colors.
มึบมึบ
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been
A full stomach. I
อุ้ย
defeated.
can paint all day.
โอ้เราอัพป้อมไม่ได้ด้วยแฮะ
Dark Slayer has been summoned.
An ally has been defeated.
อุ้ยได้แรงเยอะพอเหอะ
A signature just for you.
ดูเลือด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 เอาเลือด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 มาเลือดมาเลือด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 อยู่ไหนเลือดเออ
Sniff the
ฟันไม่โดนไอสัตว์ชิบหายละ
This will stain.
ปั๊บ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 ไม่ตายไม่รู้ทำไมไม่ตายแต่ไม่ตายแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ตายคือบทมันน่าตายมากเลยนะช็อตเมื่อกี้ไม่ตายจอดับคนจะเกิดคุมกำเนิดกันเฉย
There's no spray paint on my ears, right?
กดไลค์เลยเพื่อนเล่นดีเลยตอนนี้เพื่อนรู้จักปุ๊บเพื่อนเล่นดีทันทีโอ้ยเรารับ damage สามสิบเปอร์เลยนะถือว่ารับเยอะอยู่น่าจะรับช็อตสุดท้ายแล้วนะแต่รับเยอะอยู่รับเยอะอยู่ถือว่าได้ไข่คอร์สดูดเลือดอยู่ <laughs>